โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับทุกคนกำลังกดดูคลิปของช่อง KiCHiBEN อยู่นะครับนะ ซึ่งวันนี้นั้นเราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า One Punch Man The Strongest นะครับ โอเค ซึ่งเกมนี้เนี่ย ผมก็ได้เล่นมาเป็นระยะเวลาประมาณสองเดือนนะครับนะอ่าเมื่อกี้ค้างอะไรวะเนี่ย โอเคเล่นเวลาประมาณประมาณสองเดือนนะครับ ก็คือตั้งแต่ผมเนี่ยไม่ได้ลงคลิปไปเลยก็คือแบบ ไม่ลงคลิปอะแล้วก็หลังจากนั้นก็นั่งเล่นนะครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงสอบพอดีนะเลยแบบ ไม่ได้ลงคลิปก็เลยหาเกมเล่นก็เลยมาเจอเกมนี้นะครับ ซึ่งที่เล่นเกมนี้เนี่ย เพราะว่า มันมีเกมเล่นแล้วอะเออ แล้วก็ trailer ซีซั่นสามของ One Punch Man มานะครับ ก็เลยแบบอยากกลับมาเล่นเกมนี้นะฮะ โอเค ซึ่งผมจะมารีวิวรหัสของตัวเองนะครับ ก่อนที่โบลอส ยู อาร์ จะมานะ ก็คือนี่ โบลอส ยู อาร์ ตัวสุดโหดสุดโกงเลยนะครับนะ โอเค ซึ่งผมขอพูดนะตรงนี้เลยนะครับ ว่าผมเป็นคนที่เล่นเกมนี้ได้ กระจอกและกากมาก แบบนั่นแหละผมกากมากเลยนะ เอ้ยลืมบอกไปว่าตอนนี้นะผมอยู่ในเซิร์ฟที่ห้าเจ็ดแปดนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปทำการดูอันดับกันก่อนเลย คือจริงๆผมก็เป็นคนที่รีวิวทำไม่เป็นหรอกนะโอเคนะ อันดับของผมอยู่ที่อันดับที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ คือผมก็แบบ เล่นแบบมั่วๆรับอะไรมาเรื่อยๆนะครับ ก็ได้ อย่างนี้นะครับ อืม ซึ่งมานี้แหละผม อ่า มานี้นะ โอเค ต่อมาผ่านด่าน อันนี้เหมือนมันต้องแบบเยอะๆอะแล้วแบบเคลียร์ story มั้งประมาณนั้น ก็สี่สาม ส่วนตัวละครอยู่ที่หกสิบเจ็ดนะครับ ส่วนกิวนี้คืออยู่ที่ห้า กิวผมเข้ามามั่วๆนะครับ แล้วก็เห็นชื่อมันน่ารักดีคือ Cat World นะ น่ารักดี โลกของแมวนะครับนะ โอเค ต่อมาเขารีวิวอะไรกันอีกวะ ผมไม่รู้อ่ะเขารีวิวอะไรกันอ่ะ ลานประลอง เออ รีวิว อ่ะ ลานประลองแน่นอน อันนี้อยู่ที่เก้าสิบสี่นะครับ แล้วก็โดนตบด้วย เฮ้ย ป้องกันได้ไงวะเนี่ย อ่ะ ไม่ดูหรอก โอเค ซึ่ง แล้วก็อารีนาสุดยอดนะครับ ไต่เขาก็อยู่ที่ห้าสิบเจ็ด กาครับ ผมลองยิงโบลอครับ อืม แค่นั้นแหละ ส่วนเดินทางไม่มาดูหรอกศึกดวล อันนี้เหมือนเขาต่อสู้กันอยู่มั้ง อ่า ผมดูไม่ได้ดิ เฮ้ย ผมดูได้ปะ จริงๆผมก็ลงหน้านี้ อยู่อันดับที่ อ่า อันดับที่สิบห้านะครับนี่ ติดกับเขาด้วย ยังไงก็ไม่รู้ อ่า นี่ อ่ากดเร็วเกิน กดเร็วเกิน นี่นี่นี่ ผมมาถึงนี่ดวลนี้ แล้วก็แพ้คนนี้นะ น่าจะแพ้เรื่องพลังนะครับ ตัวผมมันกิ้งกองมาก อืม มาได้ไกลจัด ได้ไงก็ไม่รู้ น่าจะดวงดีเจอแบบคนที่ไม่ได้เก่งมาก อืม แต่ไม่ได้มาถึงนี่นะ มาแค่แค่ตรงนี้ สิบหกทีมนะครับ โอเค อ่า เขตนี้เหมือนก็สู้เหมือนกันนะ ใช่ปะอ่า สู้เหมือนกัน ถ้าฉะนั้นลองดู โดนสุดยอด อันนี้มันเหมือน อันนี้ไม่รู้จักครับ น่าจะเป็นโหมดใหม่ เล่นไม่ทันนะฮะ อันดับ แปดเก้า คือผมไม่ได้ซีเรียสกับตรงนี้เลยนะ ผมซีเรียสแค่ตรงรางวัลครับ แล้วก็อันดับเนี่ย ซีเรียสแค่กรอบเลยจะได้กรอบนี่อย่างเดียว ผมแค่นั้นแหละ คือแบบไม่ต่ำกว่าร้อยก็พอนะ โอเค ต่อมาเขารีวิวอะไรอีกวะ ศูนย์การฝึกฝนมา กดไป เอ่อ อันนั้นผจญภัยการฝึกไม่ต้องดูหรอกมั้ง ฝึกสายได้กัน นี่ ก็จะเป็นหกสามอันนะครับ แล้วก็ขั้นสามหนึ่งอัน แต่นี้ในอนาคตอัพแน่นอน เพราะว่าเราจะได้โบลอสมานั่นเอง ฝึกสมาชิกก็ จริงๆทั้งท็อปเนี่ย ผมจะเอามาเป็นแทนโบลอสนะ เดี๋ยวได้โบลอสมาก็จะเอามาไว้ตรงนี้แหละ อืม แล้วก็อันนี้ก็จะอยู่ที่สี่สิบ ไม่ได้อัพเลยนะครับ อืม โอเค อ๋อ แล้วก็เลเวลแบบพอเราใส่ตรงเนี้ย เพิ่มตั้งหกเก้าอ่ะ คือเราไม่ต้องเสีย อี เอ็กซ์ พี อะไรเลยอ่ะ โคตรเจ๋งระบบเนี้ย อืม แล้วก็ อ่า อันนี้เหมือนไม่ต้องรีวิวหรอกมั้ง ใช่ปะ อะไรอีกดี อันนี้อะไรเนี่ย ยังไม่เปิดไม่ต้องสนใจ อันนี้ มันไร้สาระ นี่ดีกว่า กิว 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 อ่า กิวระดับที่ห้านะครับ เวลหก อืม กิวนี่คือเป็นกิวแรกสุดเลยนะที่เข้ามา คือเจอปุ๊บก็กดเข้าเลย ประมาณนั้น อ่า สำรวจ ตบบอส ต้องดูไหมอ่ะ ผมตบเดี๋ยวที่ได้สามอ่ะ กากจัด อะไรอ่ะ อ้าว รับไปได้เหรอเนี่ย โอ้ย ของโคตรกระหล่ำเลย อันนี้กลับไปแล้วมั้ง อ้าว ทำไมรับไม่ได้อ่ะ ให้ผมทำไม่ได้ประมาณ แปดสิบเจ็ด เอ็ม นะ ทำไมไม่ให้ผมรับอ่ะ อะไรวะเนี่ย โอเค ก็อะไรต่อวะเนี่ย ถ้าผมรีวิวแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แบบคลิปมันอะไรก็ไม่รู้นะ ขอโทษจริงๆ ผมไม่เคยรีวิวเกมเกี่ยวกับเกมนี้นะครับนะ อ่า อ๋อ ในบ้าน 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 โอเค โอเค เข้าไป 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 มา อ่า ฟิกเกอร์ อยู่ที่สิบสี่นะครับนะ อืม ผมไม่ค่อยมีตัวละครอ่ะดิ ตัวละครน้อยมาก ดวงไม่ค่อยดี สุ่มอะไรไม่ค่อยจะได้เลย นะ อ่ะ รับของก่อนละกัน คุยกับยุง คุยภาษาไงวะเนี่ย อ่า แล้วก็รับของนิดนึงนิดนึงนิดนึง อ่า แล้วก็เหมือนเขาจะรีวิวตรงนี้ด้วยนะ ห้องวิจัย ห้องวิจัยเนี่ยให้พลังผมมาถึงสามแสนนะ อืม อันนี้ยังไม่มีนะครับ แล้วก็มีอะไรบ้าง มีคอเจนอสเวลสี่นะครับ แล้วก็ยุงเวลหนึ่ง เด็กเวลสามนะครับ กากหวานเวลหนึ่ง ไอพลังยีนด็อกเตอร์จีนัทเวลสอง แล้วก็อาปูบอมนะครับเวลศูนย์เลย อยากได้นี้ทำไงดีวะเนี่ย อ่ะช่างมันเถอะ ข้อฝนนี้ให้แรกไหม ดูหน่อย ไม่มีฮะ โอเคไป อ่าประมาณนี้สำหรับตรงนี้นะ แล้วก็ฝึกฝนตรงนี้นะครับ ผมก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เกือบหมดแล้วนะ อันนี้ผมคิดว่าผมยังไม่ ทำการนั่นดีกว่า ส่งสมุดไปดีกว่า ผมจะเก็บสมุดเอาไว้เรื่อยๆมาตรงนี้แล้วกันนะ อืม ซึ่งก็ประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับใครที่เล่นเซิร์ฟห้าเจ็ดแปดเนี่ย ก็สามารถแบบคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะ ผมก็เล่นมา จริงๆอ่ะผมเล่นพร้อมเพื่อนนะ ไม่ใช่พร้อมสิ เพื่อนมันอยู่เซิร์ฟเก่ากับผมอ่ะ แต่ตอนนี้มันเลิกไปแล้วหรือยังก็ไม่รู้นะ อืม โอเค รับพลังงานแป๊บ อ่ะ ต่อมาน่าจะอยู่เป็นทางด้านของสตามะ อืม อะไรเนี่ยค่อยรับแล้วกันนะ อ่า ทักษะก่อนเลย อัพนะครับ ก็ประมาณนี้ถึงความชำนาญเองนะ ผมคิดว่าคนอื่นน่าจะไปแบบโอ้ราชาแล้วมั้งคิดว่าน่าจะไปราชากันแล้วผมอยู่ชำนาญนะครับ นี่ ประมาณนี้ อ่ะหมาเห่า โอเค ถ้าเสียงเข้าไปก็ขอโทษนะครับ อืม แล้วก็ story story นะครับ ผมอยู่อันที่เท่าไหร่กันนะ อยู่ตรงเนี้ยนะครับ ยังไม่ปลดล็อกเลยดิเสร็จแค่เมลสกาดนะครับ เหลือนี้ ซึ่งรอปลดล็อกที่หลังนะครับทุกคน โอเค ต่อมาไปนั่งของเอ้ย ลืมบอกไป ผมเลเวลแปดสิบนะครับ อืม แล้วก็พลังของผมนะอยู่ที่สามล้านสามแสนสี่หมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดนะครับ พลังผมนะ อ่า แล้วก็เปลี่ยนอย่างนี้เลยแล้วกัน อย่างนี้เลย ออกไป เพราะว่าเราจะลงคลิปแล้วนะ เออ นั่นแหละที่บิดไปอย่างยาวนานนะครับนะ โอเค อ่า ต่อมา skill นะครับ กลยุทธ์ กลยุทธ์เนี่ยเป็นระบบใหม่ที่ผมโคตรจะ ไม่เข้าใจเลยนะครับ คือผมตอนผมเล่นเนี่ย สมัยก่อนอ่ะ มันยังไม่มีระบบไอ้นี้เลยนะ เออ จริงๆเกมนี้ผมเคยเล่นมาก่อนแล้วนะ แต่ตอนนั้นมันเป็นเด็กไง มันเล่นมั่วๆ ไม่รู้หรอกว่าอะไรเป็นอะไรอ่ะ อันนี้พอโตมาแล้วโอ้โหระบบนี้โคตรงงเลยนะ ผมแบบแทบไม่เข้าใจระบบนี้เลย ก็เลยจะพยายามแบบศึกษาในการระบบนี้ ต่อมาก็ rune นะครับ ซึ่ง rune ผมปลดล็อกไปแค่ อ่า เกาะ เกาะอมตะ ซึ่ง ผมไม่รู้ว่าไอ้เกาะอมตะเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรหรือเปล่า เพราะตอนผมไป พี วี พี อ่ะก็ไม่เห็นมันจะมีโล่อะไรสักอย่างเลยนะ อืม โอเค ต่อมาเขารีวิวอะไรกันต่ออีก น่าจะตรงกระเป๋า ใช่ไหมแบบรีวิวของที่อยู่ อ่า ก็ประมาณนี้ครับ ของไม่เยอะครับ วิวเพิ่งจะแปดสิบ ผมคิดว่าของคนอื่นน่าจะเยอะกว่านี้นะ อืม โอเค เปิดให้หมด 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 เรียบร้อย ส่วนพวกนี้ผมจะดองเอาไว้ตอนที่โบลอสมานะครับนะ โอเค นี่อะไรวะเนี่ย ออกก่อนออกก่อนให้มันหายไป โอเค มานี้ ซึ่งผมก็เตรียมของให้โบลอสเนี่ย ถึงนี่นะครับ มามานี้หมดเลย เนี่ย หมดเลยเนี่ย อันนี้ก็จะให้โบลอสนะ เปิดตอนโบลอสทีเดียวนะครับ อืม ก็มีอะไรไม่รู้ เต็มไปหมดอะนะครับนะ เฮ้ย นั่นละกัน อันนี้เป็นของจากศึกดวลนะครับ โอเค อ่า ตัวดำตัวดำตัวนี้ครับ ตัวดำผมมีอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ ถ้าโบลอส ยู อาร์ มานะครับ มันให้เราซื้อสามสิบหกใบใช่ปะ เราก็ซื้อสักสิบใบแล้วก็สุ่มเลยนะครับ เราก็จะได้โบลอส ยู อาร์ มาแบกทีมนะครับทุกคน โอเค ส่วนตัวอาวุธเนี่ย ผมค่อนข้างจะไม่ซีเรียสหรือไม่ค่อยสนใจเลยนะ ผมคิดว่าผมคงจะไม่ได้เล่นนานขนาดที่จะได้อาวุธเฉพาะนะครับ มันค่อนข้างจะเก็บโคตรยากนะครับ แล้วก็อะไรวะเนี่ย อ่ะ อันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ก็เป็นตัวสุ่มปกตินะครับ เดี๋ยวไปสุ่มที่โบลอสทีเดียวนะ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ นี่ตั๋วเหลืองนะครับ สุ่มโบลอสเหมือนกัน โอเค มานี่ ของ เฮ้ย มีนี้ด้วย อันนี้ผมสุ่มจากโบบอมนะครับ โบบอม ยู อาร์ นะ ห้าสิบตั๋วมันจะได้โบบอม ยู อาร์ หนึ่งตัวแล้วก็อันนี้นะครับ อืม แล้วก็ทีเด็ดนะครับ คือผมลองไปดูช่องอื่นเขารีวิวเนี่ย เขาจะรีวิวตัวละครอย่างสุดท้ายนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไม ผมก็เลยทำตามเขาไปก่อนแล้วกันนะ โอเค ซึ่งตัวละครของนะครับผมนะ ที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือโซนิก เอส อาร์ นะครับ ห้าดาวเหลือง สามดาวม่วง อ่า อ่ะ อันนี้ประมาณนี้ หลุดรวดเร็วทันใจ นี่ โอเค ซึ่ง stat โอ้ย ตีแรงจังละแสนเจ็ดเลยเนี่ย ซึ่งพลังของตัวละครนี้นะครับ อยู่ที่แปดแสนเจ็ดค่อนข้างกะโหลกกะลานะครับ ถ้าเทียบกับ top สคนอื่นนะนะ โอเค ส่วนอันนี้สองดาวหมดเลยนะ ไอ้นี่ไม่ต้องเติมอ่ะ อืม อุปกรณ์ก็ค่อนข้างจะกะโหลกกะลามากนะครับนะ ก็จริงๆอ่ะ ผมแอบอัดอันนี้มากๆเลยอ่ะ อัดแบบขึ้นหกดาวไปเลย ผมไม่รู้ว่าอันนี้มันอัดได้ถึงกี่ดาวนะ อัดแบบสักหกเจ็ดดาวไปเลย อืม ต่อมาการ buff ก็ประมาณนี้ ดิ แบบ เอช พี ป้องกันมาทำไมก็ไม่รู้ ดวงการ์ด buff ผมนี่โคตรกะโหลกเลยนะครับนะ speed ของโซนิกผมอยู่ที่ สี่ห้าเก้า นะครับ ค่อนข้างจะ slow motion มากๆสำหรับคนในเซิร์ฟนี้นะ คนในเซิร์ฟนี้นี่แบบ speed โซนิกโคตรไวเลยนะครับ ห้าร้อยกว่ากันอ่ะ อืม ต่อมาเป็นหน้าของกาโร่นะครับ พลังหกแสน ซึ่งก็ไม่ได้เก่งนะครับ ก็การ์ด buff ประมาณนี้นะ อืม สีม่วงหมดเลย อุปกรณ์ประมาณนี้นะครับ บวกโจมตีนะครับ แล้วก็มีความเร็วแทรกซ้อนเข้ามาหน่อยๆนะครับนะ อันนี้ก็สองดาวหมดเลยนะครับ โกเคสึพลังห้าแสนนะครับ ก็ประมาณนี้ สองดาวหมดเลย แล้วก็ชุดประมาณนี้ การ์ด buff ประมาณนี้นะครับนะ อืม เด็กไม่ใช่เด็ก อ่า ราชาใต้ดินนะครับ ก็ประมาณนี้ เอ้ย มันต้องดูตรงนี้ใช่ปะอ่ะ ดู ดูทำไมวะเนี่ย อ่ะ ประมาณนี้ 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 ดูไว้นะครับ โอเค เพราะว่าประมาณนี้นะครับ ยังกะโหลกกะลาอยู่เลยเรือมีดีกว่านี้ เนี่ย ดีกว่านี้ อ่ะ ใส่ไป พลังเพิ่ม ว้าว ชนิด เอ่อนี่ดีละนี่ดีกว่าดีกว่า โอเคอุปกรณ์ประมาณนี้นะครับ อืม ของสงสัยผมค่อนข้างจะกระโหลกกระลานะฮะสองดาวมาเลยนะครับตัวนี้ ส่วนโบบอมนะครับก็ พลังสี่แสนนะครับตัวนี้ผมไม่ปั้นนะครับไม่ปั้นอะไรสักอย่างเลย ปล่อยเลยเพราะว่ายังไงเนี่ยในอนาคตเนี่ย โบลอสก็จะมาเป็นคอหลักของผมแล้วนะครับนะซึ่งเหตุผลที่ผมสุ่มคอบอมเนี่ยเพราะว่าผมจะเอาคอบอมนะครับไปใช้ในฐานะของโหมดแบบ ฮีโร่ปีศาจอะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าโหมดไหนนะโอเคซึ่งของก็ประมาณนี้ครับค่อนข้างจะไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับนะ อืม โอเคมานี่นะครับทุกคน แล้วก็สุดท้ายนะครับ เจนอส เอส อาร์ นะครับนะ หกดาวเหลืองเลยนะครับตัวนี้ค่อนข้างแบบ ดาวเยอะนะครับนะ อันนี้อัพเลยไหมอัพเลยก็ได้ปะ เพราะว่าผมคงไม่ปั้นฮีโร่หมดแล้ว ในอนาคตก็จะมีคิงอะที่เป็นฮีโร่ที่ผมต้องปั้นนะโอเคซึ่งสองดาวนะครับอันนี้ อุปกรณ์ก็ค่อนข้างจะกระโหลกกระลานะครับเพราะฉะนั้นเราอัพไปเลย ปึ๊บประมาณนี้ แค่นี้พอก่อนเก็บไว้ให้โบลอสแล้วก็กลับไปประมาณนี้นะครับนะอืม เอ่อ อันนี้คืออะไร โอเคมานี่ อ่าตัดอ่าดูครับ ก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะพวกนี้ แล้วก็ของที่เตรียมมาให้โบลอสก็ไม่ต้องดูหรอก มันเป็นการ spoil โอเคครับผมรหัสผมก็จะประมาณนี้นะ ก็เออจะ โอเค เฮ้ย เอ๊ะ อันนี้คือฮะ อะไรอ่ะ อ๋ออันนี้ต้องไต่เขาวางตรงไหนเขางงเลยอะไรมาจากไหนวะเนี่ย โอเคอืมคือผมไม่รู้นะครับว่าเซิร์ฟนี้เซิร์ฟห้าเจ็ดแปดเนี่ยมียูทูบเบอร์หรือเปล่านะครับนะ อืมอ่าเนี่ย YouTube ต่อเชนะครับใครก็ไม่รู้อะผมไม่รู้จักเหมือนกัน อืม ประมาณนี้ ผมไม่รู้จักเลยอะผมไม่ได้ดูช่องเกี่ยวกับเกมนี้นะ อืมแบบดูมันผ่านเจอมันผ่านนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับนะโอเคก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปสุ่มโบลอสตึงๆนะครับโอเค ลาก่อนนะครับทุกคน